ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตะกั่วป่า เป็นเลิศด้านข่าวสาร ล้ำค่าวัฒนธรรม นำสมัยเทคโนโลยี สวท.ตะกั่วป่า ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2522 ตั้งอยู่เลขที่ 39/10 หมู่ที่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลบางในสี อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา บนที่ดินราชพัสดุ 19 ไร่เศษ ส่งกระจายเสียงระบบ FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอตะกั่วป่า อำเภอกะปง อำเภอท้ายเหมือง และอำเภอคุระบุรี อัตรากำลัง สวท.ตะกั่วป่ามีบุคลากร 9 คนประกอบด้วย ข้าราชการ 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างเหมาบริการ 3 คน การส่งกระจายเสียง ส่งกระจายเสียงระบบ FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ การออกอากาศวันละ 19 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา สัดส่วนรายการแบ่งออกเป็น รายการข่าวสาร นโยบายรัฐบาล นโยบายจังหวัดพังงา ส่งเสริมประชาธิปไตย การศึกษา วัฒนธรรม เศรษฐกิจ สังคม คุณภาพชีวิต เด็กและเยาวชน สุขภาพ ซึ่งเป็นรายการที่ดำเนินการผลิตเอง บูรณาการร่วมกับสวท.พังงา เพื่อความครอบคลุมในพื้นที่ สวท.7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน สวท. 4 จังหวัดฝั่งอันดามัน และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ รวมทั้งรับสัญญาณการออกอากาศจากสวท.กรุงเทพมหานคร การผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผลิตรายการตามยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาล นโยบายของจังหวัดพังงา ประเด็น IOC ภาวะวิกฤตต่างๆ เผยแพร่ทางสื่อวิทยุกระจายเสียง และสื่อออนไลน์ ผลิตคลิปตามประเด็น IOC ผลิตคลิปรายการส่งเสริมการท่องเที่ยว ผลิตภาพข่าวและอินโฟกราฟิก ตามนโยบายรัฐบาล ไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook ตามประเด็นสำคัญในพื้นที่ ผลิตคลิป TikTok เพื่อการเข้าถึงและเข้าใจง่าย การบูรณาการกับส่วนราชการในพื้นที่ มีการจัดสรรเวลาเพื่อผลิตรายการวิทยุ ซึ่งมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงอาทิ รายการสบายจริงพังงา โดยอบจ.พังงา รายการรู้เท่าทันสุขภาพ โดยโรงพยาบาลตะกั่วป่า รายการเรื่องเล่าจากศาล โดยศาลจังหวัดตะกั่วป่า และศาลปกครองภูเก็ต รายการกฎหมายใกล้ตัว โดยสำนักงานอัยการจังหวัดพังงา และสำนักงานอัยการจังหวัดตะกั่วป่า รายการเรือนจำตะกั่วป่าพบประชาชน โดยเรือนจำอำเภอตะกั่วป่า รายการโปลิสสัมพันธ์ โดยสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่า รายการก่อติดการเลือกตั้งกับกกต.โดยสำนักงานกกต.จังหวัดพังงา และรายการอบท.พบประชาชน โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่า การมีส่วนร่วมกับชุมชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สวท.ตะกั่วป่ามีการร่วมกิจกรรมหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายในการปฏิบัติงานขององค์กร การพัฒนาสู่เป้าหมายความสำเร็จ ด้าน on air บริหารประเด็นการประชาสัมพันธ์นโยบายการดำเนินงานของรัฐบาล ซึ่งถ่ายทอดจากกรมประชาสัมพันธ์ ประเด็นยุทธศาสตร์จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 ประเด็นในพื้นที่ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ผ่านรายการวิทยุและข่าววิทยุ ปรับผังรายการให้มีความน่าสนใจ รายการมีความหลากหลาย เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้านออนไลน์ เผยแพร่รายการวิทยุผ่านสื่อออนไลน์ ทั้งเพจ Facebook เว็บไซต์ วิทยุออนไลน์ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสาร เข้าถึงพี่น้องประชาชน และกลุ่มเป้าหมายได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว ด้าน on ground มีการลงพื้นที่เพื่อเพิ่มกลุ่มผู้ฟังผู้ชมรายการของสวท.ตะกั่วป่า โดยร่วมกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่
ฟังค่ะ ฟังเป็นประจำค่ะ ชอบฟังข่าวเกี่ยวกับ บ้านเราค่ะ แล้วก็ชอบฟังเพลงค่ะ ก่อนจะนอน ฟังเพลงหรือว่าสลับกับข่าวฟังแล้วทำงานไปด้วยก็เพลิดเพลินค่ะ สบายใจดีค่ะ
สวทกว่าป่าครับฟังทุกวันครับฟังตั้งแต่เช้าจนเย็นจนค่ำนั่นแหละ สนุกทุกรายการรายการโปรดก็มีหลายรายการก็ชอบทุกรายการอ่ะ
ขับรถ ไปเรื่อยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยมันรู้สึกแบบไม่เหงาอะค่ะพอเดี๋ยวยังมีแบบ มีวิทยุหรือว่ามีดีเจอยู่เป็นเพื่อนตอนที่เราขับรถหรือว่าตอนที่เราทำงานถ้าเกิดว่าแบบบางทีแบบสมองบล็อกคิดอะไรไม่ออกถ้าเกิดว่าได้ฟังเพลงเรารู้สึกแบบสมองเราอะปลอดโปร่งแล้วก็คิดงานออกได้แบบรวดเร็วหรือว่าไหลลื่น
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ สวท.ตะกั่วป่าได้รับรางวัล สวท.ส่วนภูมิภาคดีเด่นระดับเขต ประจำปี 2565 เมื่อคิดถึงสถานีวิทยุ สวท.ตะกั่วป่า เป็นเพื่อนคู่คิด มิตรแท้เสมอ